เปิดไทม์ไลน์เมืองโบราณศรีเทพ มรดกโลกแห่งที่สี่ของไทย จุดเริ่มต้นจากรัฐบาลลุงตู่นะจ๊ะ การประกาศขึ้นทะเบียนเมืองโบราณศรีเทพ เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งที่สี่ของไทย เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา ได้สร้างความปลื้มปิติยินดีแก่คนไทยทั้งประเทศ โดยงานนี้ต้องยอมรับว่าผลงานจากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ได้ผลิดอกออกผลให้คนไทยชื่นใจจริงๆ หลังจากรัฐบาลของลุงตู่เป็นผู้บุกเบิกยื่นเสนอชื่อเมืองโบราณศรีเทพเข้าสู่บัญชีพิจารณาแก่ยูเนสโก ทั้งนี้รัฐบาลลุงตู่ได้เสนอเมืองโบราณศรีเทพขึ้นบัญชีรายชื่อเบื้องต้นเพื่อพิจารณาให้ขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังจากนั้นได้จัดทำเอกสารนำเสนอเมืองโบราณศรีเทพขึ้นบัญชีแหล่งมรดกโลกฉบับสมบูรณ์แล้วเสร็จนำส่งยังศูนย์มรดกโลกหรือยูเนสโกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อมาสภาการโบราณสถานระหว่างประเทศส่งผู้เชี่ยวชาญทำการตรวจประเมินเมืองโบราณศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อพิจารณาพื้นที่และองค์ประกอบว่าสอดคล้องกับเอกสารหรือไม่มีคุณค่าสำหรับชาวโลกมากน้อยเพียงใดและสมควรที่ชาวโลกจะช่วยกันอนุรักษ์หรือไม่เมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากความพยายามเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาจนถึงปัจจุบันผลของการทำงานตั้งแต่รัฐบาลลุงตู่ก็ประสบความสำเร็จยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเป็นแหล่งมรดกโลกภายใต้ชื่อเมืองโบราณศรีเทพและโบราณสถานทวารวดีที่เกี่ยวเนื่องนับว่าเป็นแหล่งมรดกโลกแห่งที่สี่ของประเทศไทย สรุประยะเวลากว่าที่เมืองโบราณศรีเทพจะได้รับเลือกเป็นมรดกโลกต้องผ่านห้วงเวลายาวนานถึง สี่ ปีโดยมีจุดเริ่มต้นจากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตั้งแต่ช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไม่ใช่แค่สองเดือนตามที่หลายท่านอาจจะเข้าใจกันผิด
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่